ความหมายมงคลของวันพุธกลางวัน ดาวประจำวันคือดาวพุธหรือเมอร์คิวรี พระประจำวันปางอุ้มบาตร พระยืนอุ้มบาตรไว้ที่หน้าท้อง หมายถึงการทำมาหากิน การแสวงหาปัจจัยสี่ การใช้ปัญญาและการสื่อสาร สีประจำวันคือสีเขียว ลักษณะนิสัยเป็นคนมีไหวพริบ ฉลาดรอบรู้ ช่างคิด ช่างพูด มีวาทศิลป์ รักการเรียนรู้ปรับตัวเก่ง แต่บางครั้งอาจลังเลใจหรือเปลี่ยนแปลงง่าย อาชีพที่เหมาะกับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน งานด้านการสื่อสารและภาษาต่างประเทศ นักการตลาด นักประชาสัมพันธ์ นักข่าว นักแปล งานด้านการศึกษาและความรู้ ครู วิทยากร นักวิชาการ งานด้านธุรกิจและการเจรจา นักขาย นักเจรจาธุรกิจ พ่อค้าแม่ค้า งานด้านการแพทย์และสุขภาพ หมอ เภสัชกร นักโภชนาการ งานที่ต้องใช้ทักษะหลากหลายและการประยุกต์ นักเขียน ครีเอเตอร์ นักพัฒนาโปรแกรม โดยรวมแล้วคนเกิดวันพุธกลางวันมักเหมาะกับอาชีพที่ใช้ปัญญา การพูด การเจรจา และความรู้